อย่าปล่อยให้คนอื่นเห็นคุณเป็นคนแก่นะฮะ อันนี้คือเป็นชื่อของคลิปในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำก่อนว่านะฮะ คลิปในวันนี้มีที่มาจากบทความในเว็บไซต์ medium.com นะฮะที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านขวามือ ของจอนะฮะ บทความนี้มีชื่อว่า Never Let Them See You as Old นะฮะ คนที่เป็นเจ้าของบทความนี้ก็มีชื่อว่าฟิลวิลเลียมส์นะฮะผมอ่านบทความนี้แล้วเห็นชื่อบทความนี้ผมก็เลยรู้สึกมัน เตะใจดีนะมันรู้สึกสะกิดใจดีนะก็คือคล้ายๆว่าอย่าให้คนอื่นเห็นคุณ ว่าเป็นคนแก่ as old นะฮะก็ตามที่เห็นในภาพเนี่ยก็มีรูป นะมีรูป ชายชราคนหนึ่งแล้วก็ ทำท่าแบบแอบซ่อนๆคล้ายๆว่าเฮ้ยไม่อยากให้ใครเห็นว่าตัวเองแก่นะฮะไอ้นี่เรื่องราวที่คุณฟิลที่เขาเอามาเล่าเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะคือคุณฟิลเนี่ยเขาก็ มีทวดนะทวดก็คือเป็นปู่ของปู่อะไรประมาณนี้แล้วก็มีคุณปู่นะฮะคราวนี้คุณทวดคุณปู่ของเขาเนี่ยก็มีแนวความคิดว่าเนี่ยนะฮะ มีแนวความคิดว่า never let anyone see you as an old person นะ once they see you that way they will never look at you the same คล้ายๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเนี่ยให้ใครเห็นเรา ในแบบที่เราเป็นในปัจจุบันเนี่ย มันจะทำให้เขาลบล้างภาพลักษณ์เก่าๆที่มีอยู่อะไรประมาณนั้นนะคราวนี้ในมุมของคนที่อายุเยอะๆก็เช่นเดียวกันนะฮะที่ในบทความเนี้ย นะฮะเขามองว่าถ้าเกิดให้ใครเห็นว่าเขาเป็นคนแก่เนี่ย เขาก็จะดูไม่ดีในสายตาคนอื่นคือคล้ายๆแคร์สายตาชาวบ้านว่ากันเถอะ นะคราวนี้พฤติกรรมของคุณทวดเนี่ยหรือว่าคุณปู่ของคุณฟิลเนี่ยนะฮะฟิลวิลเลียมเนี่ย ก็คือคล้ายๆว่าเวลามี บ้านเนี่ยก็จะมีเหมือนรวมญาติอะไรประมาณนี้นะฮะพอเวลามีญาติมีลูกมีหลานมาเนี่ย คุณทวดเนี่ย หรือว่าคุณปู่ของคุณฟิลเนี่ยนะคือก็มีทั้งทวดมีทั้งปู่นะครับก็จะทำตัว active อยู่ตลอดเวลาคือให้นั่งก็ไม่นั่งนะต้องเดินไปนู่นไปนี่ต้องจัดบ้านต้องทำบ้านให้เป็นระเบียบ เรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาคือพูดง่ายๆ คืออันนี้เป็นมุมมองของคนที่แคร์สายตาคนอื่นกลัวคนเห็นว่าถ้าเกิดเฮ้ยพอเห็นตัวเองว่าเป็นคนแก่แล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ย คนแก่นี่มันดูแล้วไม่สดชื่นดูแล้วไม่มีแรงไม่มีอะไรแล้วก็เลยทำเหมือนเป็นคน hyper อะไรประมาณนั้นนะฮะนี่ก็คือ เป็นมุมมองของคน สูงอายุที่เป็นคุณทวดนะคุณปู่คุณย่าของคุณฟิลวิลเลียมเนี่ยนะฮะเจ้าของบทความนี้นะฮะ คราวนี้ผมก็อ่านไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ คือท้ายสุดแล้วเนี่ยคุณทวดแล้วก็คุณปู่ของคุณฟิลเนี่ยก็ท้ายสุดก็คือตามวัยอ่ะ ก็เสียชีวิตไปในตอนอายุประมาณ90กว่านะฮะแล้วก็ ไอสิ่งที่เป็นความวิตกจริตว่าเฮ้ยอย่าปล่อยให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองเป็นคนแก่เนี่ยนะมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตดีอะไรขึ้นนะฮะ ท้ายสุดแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นบทความสั้นๆนะฮะคุณฟิลเนี่ยเขาก็ จบบทความเขาลงด้วยว่าเฮ้ยความจริงเนี่ยใครจะดูเราเป็นยังไงเนี่ย มันไม่สำคัญหรอกก็คือขอให้เราเป็นตัวของตัวเราเนี่ยแล้วเรามีความสุขนะคือถ้าเกิดเรามัวแต่แคร์คนอื่นแล้วเราต้องทำตัว เหมือนให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับคุณทวดคุณปู่ของคุณฟิลเนี่ยชีวิตมันก็ไม่มีความสุขแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราอายุยืนยาวหรืออะไรเพราะฉะนั้นการมีชีวิตอยู่ด้วยความสบายใจเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคือเป็นสิ่งที่คุณฟิลเขาแนะนำนะฮะอันนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างของปู่ย่าเขาแต่ว่านัยยะสำคัญเนี่ยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าน พารากราฟสุดท้ายของบทความนี้นะฮะเขาบอกว่า I think the moral of this story is to just be you นะฮะ Don't spend so much time worrying about others' opinions that is easy to say but very difficult for some of us. I worry often about the opinion of others and how they affect me. The old age, the old adage goes, you are only as old as you feel. This is a scary thought because I feel much older than my age much of the time. It is something I should definitely work on นะฮะ คือสรุปแล้วก็คือ เราจะเป็นยังไงนะขอให้เป็นตัวเราอ่ะคือทำใจให้สบายๆนะฮะทำอะไรที่มันสนุกสนาน ที่เราสามารถสัมผัสได้ขนาดนั้นนะอย่าไป worry หรือว่าไปแคร์คนอื่นซะจนไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วชีวิตก็ไม่มีความสุขครับนะฮะโอเควันนี้ก็เป็นของฝากบทความสั้นๆนะฮะที่ผมเอามาจาก themedium.com นะฮะ ก็คือชื่อบทความก็คือ never let them see you as old นะฮะ จริงๆแล้วก็คือให้เขาเห็นไปเถอะเราเป็นตัวของตัวเองอะแหละดีที่สุดมีความสุขมากที่สุดนะฮะโอเคครับขอจบ คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ